เรื่องเลยครับผมเอาไปเลยเต็มที่กันเลยนะวันนี้ก็จะเล่น 55 แบบชิวๆสบายๆนะผม มีแวนก็โอชิปมาแล้วเอาเลยเล่น support อ่ะงั้นกูขอ fighter นะฮะโอเค เล่นอะไรดีล่ะ ก็อีก ต่างคนน่าจะเอาตัวรอดได้ก็เล่นอลีแล้วกันนะฮะ อลีเล่นอะไรกูวะเนี่ย ว้าวโอเคได้ ผมก็คงจะเน้นแบบว่าเน้น skill แบบ ผมเล่นยืน fight ดีกว่าเพราะว่าผมไม่น้อยเน้น damage เท่าไหร่ นะวันนี้ก็จะมาแดกโอเด้งกันนะ <laughs> ครับผม นะวันนี้กับ ฟูดดี้นินจานะครับผม <laughs> นะครับเราก็จะมี บิโลเทพนะครับผมอันดับ22สิงห์บุรีนะฮะก็จะมีกับ เจอโอเมนซะด้วย โอเคนะก็ เอาเพน มาโลบเหรอ ใช่เหรอ
สาดกันมันยันวาง
เอามาป่าเอามาเมดเหรอไปเห็นอ่ะ เฮ้ยถามจริง เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเอ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาดูก่อนนะ เอาเพนมาเมดเหรอ
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
ใช่ ความเชื่อ อ้าวอยู่ไหนปาไปดึงดอกไม้อยู่
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
ไม่ดึงดอกอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราตีเอาเลือด เราไม่รีบนะไม่รีบนะ เราไม่รีบนะเราไม่รีบนะ
เงามืด
<laughs> เราไม่รีบนะเพื่อน
First blood.
เราไม่รีบนะเพื่อน
Double kill.
ดาวกระจายปีศาจ
อุ้ยแม่งเอ้ย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
You have been defeated.
โอเคเราจะไม่รีบเท่าไหร่นะฮะเราก็จะเฮ้ยกาเฟนี่ เฮ้ยกาเฟนี่โอเคเลดป่าเยี่ยมยอด
รวมกันเราอยู่
แยก
ป้อม
An
หมู่เซ็ตยอ
เลนดักของเราถูกโจมตี
ally has been defeated.
กาเฟนี่ผมว่าไม่น่ารอด โอ้โหโดนลุมขนาดนั้น
An ally has been defeated.
รอดก็เยี่ยมแล้ว
Enemy double kill.
เพราะก็ไม่น่ารอดกัน
รับไปซะ
รับไปซะ
ดังสายลม
อะไรอะอะไรดังสายลม ดังสายลม
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูก็จะมาให้ได้เลย ดูมัน โอเคดังสายลมแน่แน่รู้ว่า จู้ จู้ เฮ้ยอีห่ามันอยู่นี่แล้วหมดแล้วเหรอ จู้ รู้นะมึงทำอะไรอยู่ มึงตีดักอยู่ใช่ไหม ไม่ได้ตีดักไม่ได้ตีดักอะไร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  อะไรอ่ะดีได้อยู่แถวป้อม
ดาวกระจายปีศาจ
ไม่งั้นซวยซวยเลยครับซวยที่หาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคดักยังอยู่ดักอยู่ดูดักก่อนดูดักก่อน
การทำตามวิถีแห่งนินจา
ไม่อยู่โอเค
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
ความเชื่อ อ้าวแล้วเลนกลางไม่มีใครดูเลยเหรอ
An enemy has been
โอเค
ดีมาก
defeated.
ดีมาก ดีมาก
จะไปไหนนะ
ๆดีมากๆดีมากๆดีมาก
พลัง กำลังเรียกหาข้า
ดีมาก
An enemy has been defeated.
ดี มาก ดีมากดีมาก เออ ไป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 
Shut down.
เอา
An enemy has been defeated.
ถึง ป้อมกันเลยเหรอเพื่อน ถึงป้อมเลยเหรอถึงป้อมเลยเหรอเออเอ้ย
You have defeated an enemy.
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไอ้หนุ่ม ไม่มีเลือดกูกลับบ้านแล้วกันนะ <laughs> ไม่เอาอ่ะ อ้าวเฮ้ย ตาตายา
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็นมึง
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
เออ
จะจางหายไป
อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ยมเมดมึงคืออะไรก่อน มีใครมาอยู่ไหมไม่มี
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
จ้ะ น้ำพักก้อยใส่หมอก อ่ะโอเมนมาเอาไปแล้วเอาเมนมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หลบได้เก่งหลบเก่งหลบเก่ง
Ultimate.
อย่าบอกนะ
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
Shut down.
แต่มันคือความเชื่อ
ครับผม เอ้ย
ดังสายลม
เอ้ย เอ้ยดังสายลม อะไรอะไรเพิ่มเลือดหน่อยเพิ่มเลือดหน่อย เพิ่มเลือดหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถูกโจมตีนาตายากูไปแล้ว
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
มึงมาเล่นจริงๆใช่ไหม จ้ะ มึงมาเล่นจริงใช่ไหมนาตายา มึงมาเล่นกันจริงๆใช่ไหมกูถามตรงๆนะมึงมาเล่นกันใช่ไหม
รับไปซะ
อือหือ
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
เอาละเอาละมันมีโล่กับมีโล่โอ้โหแต่เราอะ เจ็บเปรียบนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คนระยะคือไม่มีอะ ไม่มีอะไรเลย แม่งออกด้วย
Your tower has been destroyed.
โอ้กูตายแล้ว
ข้าจะจบสงครามครั้งนี้เอง
Enemy ultimate.
เออเจริญพร จะตายห่ากันทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เกินกลางก็หาย ไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
กูใส่ละ
จะจาง หาย
Your tower has been destroyed.
กูใส่ละ
An enemy has been defeated.
โอเค
Your tower has been destroyed.
ไงกับป้อมก็หลองป้อมก็หล่อแหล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 หล่อ แหลต่อไหมต่อไหมป้อมต่อไหม
Team has destroyed a tower.
ป้อมต่อไหมป้อมต่อไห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 ม
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สด
เอาไปเออ
You have defeated an enemy.
โอเค โอเค
Shut down.
โอเค7ไป 1ยอดเยี่ยมเหลือเกินนี่แหละเขาเรียกทีมเวิร์กไอ้หนุ่ม
Double kill.
ดังสายลม
นี่ไปเลย ต้องสายลมข้าคือ ยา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 
รับไปซะ
กูตบ เลยสัตว์จบแล้ว <laughs> ตบไปทีหนึ่งก็แตกครับ
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
ผม
ปกป้อง
Dragon has been
สวย
โอเคแต่ว่าเราก็ได้ ป้อม dark มา สองป้อมโอ้โหถือว่าคุ้มอะ แม่ ผมไม่แน่ใจเลยว่าแบบมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าก็ พยายามกันให้ได้เรื่อยๆอ่ะท่านผู้ชมนะ กูไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้วเพราะว่า
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
กูอยู่ไม่รอด ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย ก็เชี่ยมแล้ว
Shut down.
โอ้โหสัตว์ เฮ้ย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 
การทำตามวิถีแห่งนินจา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
An
ไม่ใช่
เฮ้ย
ally has been
เพียงความรับผิดชอบ
เฮ้ย
defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
มังกรทะยาน
เฮ้ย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 ไอ้สัตว์
เงามืด
จังแพ้อะ
Double kill.
นาตาย่าแม่งเอ้ยโอเค แม่งมาช้าไปหน่อย โอ้ยปวดหัวกูจริงๆแต่ระยะถ้ามึงไม่เล่นก็มึงก็ไม่ต้องเล่น
Your tower has been destroyed.
เอาไป
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
แล้วมันก็ชื่อแบบนี้นะไอ้ห่าคิดว่าพระเจ้าจะช่วยมึงเหรอ
ดาวกระจายปีศาจ
Dragon and Slayer have
กูรู้นะมึงจะเอานี้นะ กู รู้นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กูรู้กูรู้
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
กูรู้ กูรู้ กูรู้กูรู้ไอ้สัตว์เอ้ย
Down.
ดังสายลม
ดังสายลม
An enemy has been defeated.
ดังสายลม anywhere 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 อะไรอะ where อะไรอะ where
สูรทะเลยังเชิดได้
เคียอสูรทะเลกูไม่ไหวนะเนี่ย กูไม่ไหวเนี่ย
An enemy has been defeated.
กูไม่ไหวเนี่ย
Double kill.
ยูฮูไปเลยเพื่อนละฮ่าละฮ่า
ยังข้าได้
ไปเลย
ดาวกระจายปีศาจ
เอาก่อน เอื้อเอื้อเอื้อ <laughs> ยังชอบเลย เอ้ยขอ
An ally has been defeated.
กูขอโอเค
Team has destroyed a
ได้
ไม่มีใครสามารถ
tower.
เรียกว่า
ฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
ช่วยกันดีช่วยกันดี เอาเลยสัตว์ไป อะไรมาทำไม
รับไปซะ
กูขอก่อนอ้าว
Team has destroyed a tower.
อย่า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 
เรียว
อย่าอย่าเรียกว่าอย่า
อีคาริ
อย่า แตกแตกแตกยิงแตกแตกเพนมึงตายตาย
You have been defeated.
ปกป้อง
เพนแตกว่าคีไม่แตกโอเคแต่
เกาะแห่งสายหมอก
damage ยังมาแล้ว damage มันมาแล้ว damage เริ่มมาแล้วผู้ชมครับ damage เริ่มมาแล้วมาแล้ว น่าแต่ยากมึง111มึงไม่มาเอาไปไหนอ่ะไม่นู่นเหรอ มึงบอดใช่ป่ะ ใช่มึงอยู่เฉยแล้วมึงก็ตายไปแล้วโอเค
An ally has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
เพนมาทำไม
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
กูไม่รอดแล้วครับกูจะไม่รอดแล้ว ลังเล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 น แน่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 อันแน่อัน
โจมตี
ข้าจะนำพา
แน่
เอลสุ
เกาะแห่งสายหมอกไป
อันแน่
An enemy has been
สู่อนาคตที่
อันแน่
defeated.
สดใส
อันแน่อันแน่อันแน่
Double kill.
ไม่ดีนะอยู่ไหน
An ally has been defeated.
อยู่นี่เปล่าอย่า
An ally has been defeated.
เล่นอย่างนี้ กูไม่ชอบอย่าอย่าอย่า อย่า อย่า
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
อย่ามึงอย่ากูดูอยู่
ดาวกระจายปีศาจ
กูดูอยู่
กิน
กูดูอยู่ กูดูอยู่ ไปไหนก็ไปกูกลับก่อนนะครับ กูไม่ไหวแล้ว แต่รู้นะมึงแอบอะไรไว้ตรงนี้อยู่ อันแน่ อันแน่ กูรอใส่เลย กูรอใส่เลย ไอคิด
ดาวกระจายปีศาจ
รู้นะที่แบบไปแอบป้อมก่อนไม่งั้นโอเมนโดนกระชากลากจบแป๊บแป๊บเลยจบชิบหายเลย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ครับผมโอเค แต่จะยากมายังวะ
รับไปซะ
รับไปซะ โจมตีเต็มกำลังงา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 ง ไปไปมาทำไมมาทำไมมาทำไมมา
An ally has been defeated.
โห
You have been defeated.
เอาละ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  มาเลยใช่ไหมมึงกับโหแม่งเกือบตาย
An ally has been defeated.
แม่งเกือบตาย แต่กูจะตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่าจะรอด
Enemy ultimate.
ไม่น่าจะรอด
ถอย
ว่าไม่น่าจะรอดอือหือ
อาจหยุดยั้งข้าได้
Aced.
ไม่อาจหยุดยั้งกูได้
Enemy double kill.
ตอนนี้กูทำอะไรได้ก่อนตอนนี้ กูถามตรงๆเหอะกูทำอะไรได้ก่อน
Your tower has been destroyed.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ปรับไม่ได้แล้วครับกูปรับไม่ได้แล้ว แล้วแม่งก็มาหลายตัว
มังกรทะยาน
มังกรทะยานทะยาน
Enemy ultimate.
โอเคกูกันให้เต็มที่นะกูกันให้เต็มที่แล้วนะ
ต้องปกป้อง เกาะแห่งสายหมอก
โอเค ชี้หายแล้ว โอเคอ่ะคีปสู้ๆ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
อ้าวตายหาหมด <laughs> เขี้ยวอสูรทะเล แน่ไอเน็ตรู้ทันนะเราอะรู้ทันอะ นี่ก็จะบินอย่างเดียวเลย
Enemy bloodbath.
อือหืออือหือ อือหือเอาชิบหายแล้วโอ้แครี่เข้าใกล้เกิน
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ส่งครั้งนี้กูจะทำยังไงเอาชิบหายไปแล้วไปแล้วไปกันหมดเลย ไปกันหมดเลยครับผม ไม่อาจหยุดยั้งกูอะไรได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อิคาริไปตายก่อน
Enemy ultimate.
ไปกันตายก่อน
Shut down.
ไปตายกันก่อนจ้ะ
Your tower has been destroyed.
จบไปหนึ่งได้ดูดไป
An enemy has been defeated.
รอบโอเคได้อยู่
ถอย
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ยังไงล่ะ <laughs> เอาละดัตยามึงทำให้ดีนะเว้ย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด ได้เลย
โอเค ฮะ แล้วมึงเมย์2ตัว เฮ้ยมาเล่นป้อมสุดท้ายแล้วเว้ย
รวมกันเราอยู่
แยกงูกูเซ็ตยอ เซ็ตยอไปเซ็ตยอไป แยกดันหน่อยก็ได้แม่ง มึงจะไม่แยกดันกันนั่นเลยเหรอ อันแน่วางไว้ดิบดีเลยนะเราอะฮะ
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
จ้ะ
ดาวกระจายปีศาจ
มันยากเหลือเกิน เอ้ยยากเหลือเกินโว้ย อ่ะกูไปทางนี้นะ
การทำตามวิถี
Shut
เออโอเค
แห่งนินจา
down.
อ่ะได้เวลาดัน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 กูดันแล้วกูดันแล้ว
An enemy has been defeated.
แต่มันคือความ
กูดันแล้วเออได้ ทอยมาแล้ว
An ally has been defeated. Double kill.
มึงกันโอ้ดู
เจ๋งแจ๋ว
โอเคโอเค
Enemy double kill.
เชี่ยแล้ว
Nice assisting.
เชี่ยแล้ว
An ally has been
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอก
โอเค
defeated.
จนลม
ไป
Double kill.
หายใจสุดท้าย
โอเคไปไป
Enemy triple kill.
ป้อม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 กูต้องไล่ป้อม
Triple kill.
เออไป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 
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไปไปไป โอเคไป
ดังสายลม
โอเค ไปไปไปกูต้องได้กูคือบัตเจ
Victory!
Yes ไง ไง โทษทีว่ามันเป็นแผนที่ผมวางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> บิโลแหละ ตัว เมตาแต่โทษทีว่ะ แต่โทษทีว่ะเพื่อน แม่งใสเลย ขอโยนเกมนะโยนเกมนะ เพราะมึงไม่มีมาหากูเลยแล้วไงอ่ะ โอเคครับผมก็ตามนั้นไปนะ เห็นไหม เมดออก นะเมดออก แล้วก็บิโลแบกเยอะมาก แล้วแบบ เพนอะเพนถือว่าเก่งนะอีกฝั่งหนึ่งเมดอีกฝั่งหนึ่งเก่งมากเลยเพราะว่าไม่ใช่ตัวฟาร์มนะแต่มึงเล่นเก่งมากอะเพนอะแต่ว่าแม่งออกโอ้โห ดูของมันออกนะดูออกเผื่อบางคนจะไว้ใช้ก็ได้ครับผมนะประมาณนี้ผม นะ ตอนแรกก็ผม คิดว่ามันน่าจะไม่ไหวนะคนที่ damage สุดก็น่าเป็นบิโลครับผมนะส่วนคนที่ รับ damage ก็บีโร่อีกแล้วครับผม ส่วนคนที่ assist ก็บีโร่ครับผม MVP ให้บีโร่ไปเลยนะ แต่อย่าลืมนะว่าคนที่ทำให้ได้ชัยชนะของทีม คือใคร ไม่ต้องบอกใช่ไหมนะ ไม่อยากบอกนะโคตรเทพตีป้อมคนเดียว ตีป้อมเดียวๆนะ ตัวแบกของทีมเข้าใจเปล่านะโอเคผมนะ ก็สกอร์284นะผมนะเลขคู่หมดเลยนะผม โอเคผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมนะสำหรับ ไอริ โอเด้งงี้ <laughs> นะผม ก็ลาไปครับผม สวัสดีครับ เย้